สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาตบสงครามสัตว์อสูรครับและสัตว์อสูรที่เราจะตบกันในวันนี้นะครับก็คือบอสนก Hellwest เพื่อนๆสาเหตุที่ผมมาตบบอสนกในวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีทีม line up ใหม่นะครับผมบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่สะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วมากๆนะที่สำคัญนะครับล่าสุดเนี่ยมันมีเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเจนน่านะครับเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะก็สำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเจนน่าเนี่ยมีความสามารถเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือสามารถเอาไป sup ทีมมนุษย์สายเร่ง damage ได้นะสำหรับเจนน่าตัวนี้นะครับแต่เอาจริงส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับของเจนน่าอันนี้นะแต่ก็ทำติดไว้ได้นะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มค่าพลัง ไอ ดี ได้เยอะพอสมควรเลยนะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูทีมที่เราจะใช้วันนี้กันเลยครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทีมที่เราจะเล่นกันในวันนี้เนี่ยเป็นทีมโคตรอภิมหา damage เพื่อนๆ line up จะประกอบไปด้วยหนึ่ง Escanor สีเขียวระดับ แอล อาร์ นะครับอันนี้ต้องปลด แอล อาร์ มาก่อนนะสองจะเป็นบันแสงครับสามลูเดียสแล้วก็สี่เนี่ยจะเป็นน้อง roxy คลั่งนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับทุกตัวเนี่ยใช้เซตเดียวกันหมดเลยเพื่อนๆจะใช้เป็นเซตโจมตี crit damage นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่เปิด sub stat ให้ดูแล้วกันเพราะว่าทุกตัวเนี่ยใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับ Escanor บัน ลูเดียสนะครับแล้วก็ roxy คลั่งนะตามนี้เลยครับส่วน sup ของแต่ละตัวเนี่ยตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆใช้ตามสะดวกได้เลยนะหรือใครจะใช้ตามผมก็ได้นะครับป่าเนี่ยผมใช้เป็น merlin นะครับบัน sariel แดงลูเดียสใช้เป็นมาเอลส่วนน้อง roxy ใช้เป็นดัตมานนะครับและเซต support artifact ที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นเซตหมาเพื่อนๆที่มีความสามารถหากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ในสงครามสัตว์อสูรเป็นเผ่าเดียวกันทั้งหมดจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับ setup ก็จะประมาณนี้นะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยครับ ก็มาครับบอสเฮลเวสนะครับไม่เจอกันนานนะมา สำหรับทีมเรานะครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเน้นโจมตีเป้าเดี่ยวครับโดยห้องแรกนะครับผมแนะนำ recommend บันสองใบนะครับแล้วก็เคลียร์การ์ดหมู่ ของ roxy กับลูเดียนนะครับ เพราะว่าบันเนี่ย combo เดียวนกก็บินแล้วเพื่อนๆโอ้โหดูความแรง มันมี damage เสริมของ roxy ด้วยนะ เรียบร้อยครับเอาจริงทุกตัวนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนท่า Ultimate Escanor อ่ะ ก็มาห้องสองนะครับเดี๋ยวผมใช้ combo ป่าบ้างนะรอบนี้ ไปครับ เคลียร์ไปเลย เรียบร้อยครับมาห้องสามต่อ ทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดการ์ดขึ้นดีๆนะครับมันจะแบบโฟมากเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมใช้ป่านะครับแล้วก็เก็บ ulti พี่บันแล้วกัน โอเคไปครับ โหดูความแรงเพื่อนๆ <laughs> ทุกการทุกใบคือ ulti อ่ะจริงๆทีมนี้ โอเคเรียบร้อยครับ มา ห้องสุดท้ายนะครับ ก็ลุยไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วทีมเรา ไปครับ โอเค เรียบร้อยไหม ลูเดียส เรียบร้อยครับ สำหรับชั้นสองเนี่ย เอาจริงๆสไตล์การเล่นก็เหมือนชั้นแรกเลยเพื่อนๆพยายามเก็บรวดเดียวไปเลยนะครับห้องแรกๆเนี่ย มาก็ใช้ combo เดิมได้ครับทุกห้องทุกชั้นนะครับสามารถใช้เปิดด้วยบันสองใบแล้วก็ท่าหมู่ได้เลยนะ ตามนี้ครับ แต่ห้องสองของชั้นสองเนี่ยเราอาจจะต้องเน้นหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ากะไม่ดีไม่ตายเนี่ยจะลำบากเอานะ โอเคเรียบร้อยนะครับสามใบก็เคลียร์แล้ว มาห้องสองครับ ก็สำหรับห้องสองนะครับเดี๋ยวผมใช้ป่าสองใบ ลูเดียสเออ roxy ก่อนแล้วลูเดียสแล้วกันโอเค โหดูเพื่อน <laughs> แค่การป่านี้ก็จะบินแล้วอะ เรียบร้อยครับสามใบเอาเอาอยู่นะ มันมี damage เด้งนะครับสบายเลย ไปห้องสามต่อครับ ก็ห้องสามเนี่ยเดี๋ยวผมใช้พี่บันแล้วกันพี่บันมาสองนะครับ เอ้ยหรือเก็บ ulti ป่าดี เก็บ ulti ป่าน่าจะดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บ ulti ป่าดีกว่าแล้วก็เอาชัวร์นะครับบันไปสองใบโอเค หวดไปครับ โหเอาจริง มันโหดตรงป่านี่แหละเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยครับ ห้องสามนะไปห้องสี่ครับ เล่นทีมนี้เรารู้สึกมันแบบพลังมากเพื่อนๆ <laughs> ก็เดี๋ยวผมเอ่อใช้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเอาบันนี้ก่อนดีกว่า ulti นะครับไปแล้วก็ลูเดียสปิดโอเค ไปครับเน้นโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับให้มันมี damage hit ที่สองนะ เรียบร้อยนิดเดียวลูเดียส โอเคครับเรียบร้อยนะครับชั้นสอง โอเค ได้การนกด้วยเพื่อนๆโอ้โหดวงผมจะเอามาใช้กับแบบนี้ไม่ได้นะ ช่วยไปใช้กับเปิด Gacha ที มาชั้นสุดท้าย ไปครับชั้นที่สามนะครับทีมติดเจ็ตทีมนี้ โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับห้องแรกเนี่ย step เดิมเพื่อนๆ ใช้บันสองใบนะครับแล้วก็ท่าหมู่สองใบ หวดไปครับ ถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยรอก๊อกสองก็ได้นะครับห้องนี้ โอเคน่าจะได้ก๊อกสองแหละไม่เป็นไรสบายๆ โอเคการ์ดสวยด้วย โดนระงับการ์ดขั้นสองนะครับไม่เป็นไร ระงับขั้นสองเราก็ใช้ขั้นหนึ่งได้ไปครับ แค่นี้ก็ตายแล้วมั้ง อืมผมขยับไว้แล้วกันนะ โอเค เอ้ยไม่ตายเหรอ เออตายครับ <laughs> โอเคบอกเลยพลังมันอยู่ที่ป่าเพื่อนๆจริงๆมา ก็ห้องนี้นะครับเดี๋ยวเรา burst shot เดียวเลยเพื่อนๆ ไปป่าสองใบนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมเอาลูเดียสเปิดดีกว่าลูเดียส ป่า หนึ่งป่าสอง ถ้าเอาชัวร์ไม่เป็นไร roxy ไปเลย โอเคครับโอ้โหสบายสบายห้องนี้ เรียบร้อยครับไม่ต้องถึง roxy นะ เกินดีกว่าขาดครับมาห้องสาม ก็ ulti มาสองตัวนะครับ เดี๋ยว ulti เราเก็บไว้ห้องสุดท้ายเลยก็ได้เพื่อนๆห้องนี้เราก็ burst ปกตินะครับไปป่าสองใบ ลูเดียสเอ้ยไม่ได้ ยังไม่ครบห้าลูกนะเอาจริงต้องดู stack ลูเดียสดีๆนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวถึกนะเนี่ยตายเปล่า อาจจะต้องอีก turn ฮะ เชื่อมั่น roxy โอ้โหไม่พอครับไม่พอ ต้องอีก turn โอเคเอ้ย เดี๋ยว <laughs> เหลือทำไมเนี่ยนิดนึง โอเคครับไม่เป็นไร เหลือแค่สกิดนะครับแค่นี้ ก็มาเดี๋ยวผมใช้ลูเดียส สองใบ รวมพี่บันไว้ อ่ะใช้ไปเลย เดี๋ยวตาหน้าเราอันติให้หมดเลยสี่ตัวจบ โอ้โหแต่อันนี้ ลำบากนิดนึงนะ คือถ้าเกิดกะ damage ไม่ดีเนี่ย บอสมัน reset ได้นะครับเนี่ยมันมีฝาวิกฤตอยู่นะ อืมเอาไงดีเนี่ย แล้วผมใช้ลูเดียส อ่ะแบบนี้แล้วกัน คงได้แหละมั้ง โอ้โห ไม่ได้แน่เลยเพื่อนๆยี่สิบห้าป่ะเฮ้ยได้อยู่ โอเคครับสวยงามเรียบร้อย จบครับ <laughs> ทีม ไฮสปีดนะทีมนี้ โอเคครับก็สำหรับทีม ไฮสปีดตบบอสนกวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่มีตัวละครตามนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้เล่นกันดูได้นะแต่สำหรับใครที่ยังทำของไม่ครบนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องลองเล่นแล้วก็กะ damage ดูนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。